สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวเที่ยวเล่าครับวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกว่าเทปนี้เนี่ยก็เหมือนกับการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่มาเที่ยวหาดใหญ่นะครับผมมี flight บินนะฮะต้องไปเช็คอินช่วงประมาณบ่ายสามถึงบ่ายสี่โดยประมาณ ดังนั้นแล้วนะครับก็เลยคิดว่าแน่นอนล่ะต้องมีเวลาแล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ วันนี้ผมเลยมาที่นี่นะครับที่พระมหาธาตุเจดีย์ที่เป็นสแตนเลสที่สวยที่สุดที่หาดใหญ่แห่งนี้ มาดูความงามของที่นี่ไปพร้อมๆกันก่อนที่เราจะบินกลับกันนะครับ สำหรับใครที่ติดตามดูเที่ยวเล่าอยู่นะฮะก็พอจะทราบอยู่แล้วละว่าเมื่อไหร่ที่ผมจะบินกลับนะครับ ก็มักจะหาสถานที่ท่องเที่ยวอีกสักหนึ่งที่ก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ วันนี้เลยพามาที่นี่นะฮะวัดพระมหาเจดีย์ไตรภพไตรมงคล หรือว่าเจดีย์สแตนเลสนะฮะที่นี่อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับอยู่บนเขาคอหงส์อยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับอย่างที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือความสวยงามอลังตาเมื่อเดินเข้าไป คุณรู้ไหมครับว่าเจดีย์แห่งนี้มีความแปลกตาตรงที่มีความงดงามของโครงเหล็ก ซึ่งโครงเหล็กทุกโครงเนี่ยนะฮะทุกชิ้นเนี่ยเป็นสแตนเลสทั้งหมด เรียกได้ว่าเป็นเจดีย์สแตนเลสหนึ่งเดียวในโลกเลยทีเดียวนะฮะเจดีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรานะครับเนื่องในวโรกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี อีกทั้งยังเป็นการสร้างเพื่อศูนย์รวมใจในการสืบสานพระพุทธศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ประวัติของพระพุทธศาสนา จริยวัตรสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน ที่นี่นะครับอย่างที่บอกว่าอยู่บนเขาคอหงส์หลังมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็คือเส้นทางที่ขับขึ้นไปเนี่ยไม่ยากนะครับ ร่มรื่นมากๆ อย่างที่ได้ยินเสียงนะฮะก็จะมีเสียงของลมเสียงของธรรมชาติ แล้วก็มีเสียงระฆังเนี่ยกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งฟังสบายๆเลยทีเดียวนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดคุณมาที่นี่เนี่ยจะได้พักผ่อนผ่อนคลายนะฮะแล้วก็เหมือนกับทำสมาธิไปด้วยในตัวเจดีย์สแตนเลสแห่งนี้นะครับแหมเผื่อใครจะเอาไปตีเลขนะแต่ว่าไม่ได้สนับสนุนหรือว่าไม่ได้ใบ้หวยนะจ๊ะเจดีย์สแตนเลสที่นี่นะครับเขามีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบสอง เมตร ความสูง สามสิบสอง เมตร สร้างด้วยสแตนเลสสีเงินแวววาวเส้นกลมหลายขนาดเรียงเชื่อมกันเป็นรูปของเจดีย์ส่วนยอดที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นปล้องไฉน มีฉัตรอยู่บนยอดสุดสแตนเลสที่เชื่อมต่อเป็นวงขึ้นเป็นองค์เจดีย์จำนวน หกสิบ ชิ้นเนี่ยก็เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลอย่างที่บอกไปนะครับและที่นี่ก็ยังมีหอระฆังที่ทำด้วยสแตนเลสนะครับตั้งอยู่รอบองค์เจดีย์ซึ่งเปรียบเสมือนธาตุทั้งสี่นั่นก็คือดินน้ำลมและไฟ ฐานด้านล่างที่เราเห็นที่ผ่านมานะครับก็เป็นทางเข้าออกสู่พระเจดีย์ก็จะก่ออิฐถือปูนนะฮะเป็นฐานวงกลมสีทองจำนวน สิบสี่ ช่อง สังเกตดีๆนะครับจะไม่มีบานประตู ซึ่งแต่ละห้องก็จะมีพระพุทธรูปประจำวันและปีเกิดในปางต่างๆ ประดิษฐานอยู่ภายในช่องวงกลมเป็นห้องเล็กๆ ให้เราได้กราบไหว้นะครับเพื่อขอพรตามปีเกิด โดยก็จะมีป้ายนะครับบอกทางเพื่อให้เข้าออกได้ตรงกับช่องของวันเกิดแล้วก็มีจิตรกรรมภาพวาดเป็นเรื่องราวพุทธประวัติ พุทธจริยวัตรสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพอคุณเดินจากข้างบนลงมาแล้วนะครับ คุณก็จะเห็นนะฮะความสวยงามของที่นี่ เรียกได้ว่ารอบๆที่นี่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ ความร่มเย็น ถึงแม้ว่าจะมีแดดแต่บอกได้เลยว่าไม่ร้อนจริงๆ อันนี้การันตีเลยครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครอยากจะพักผ่อนผ่อนคลาย หรือว่าแวะมาถ่ายรูปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดก่อนที่เราจะเดินทางไปยังจุดอื่นๆ หรือว่าเดินทางกลับนั่นเองครับ
และถ้าคุณกะเวลาอย่างพอเหมาะพอดีนะครับในช่วงบ่ายๆก่อนที่จะบินกลับไปยังจังหวัดของคุณนะฮะก็ยังมีเวลาที่จะเที่ยวได้อีกนะครับแต่ถ้าเกิดคิดไม่ออกบอกไม่ถูกกด subscribe หรือกดติดตามเที่ยวเล่าเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้วก็วางแผนในการท่องเที่ยวในทุกๆทริปของคุณและพบกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ